เพชรสหรัฐมอบเงิน สองแสน หม่ำจ๊กมกอาสาส่งต่อครอบครัวนักดับเพลิง จากเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมและพลาสติก ตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เพลิงไหม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง และมีผู้บาดเจ็บอีก สามสิบสาม ราย และล่าสุดนักร้องคนดังอย่างเพชรสหรัฐก็ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าขอประเดิมคนแรกที่มอบเงินให้กับครอบครัววีรบุรุษผู้ใจกล้าอาสาดับเพลิง หนึ่งแสน บาทหลังจากนั้นได้มีการติดต่อไปยังตลกชื่อดังหม่ำจ๊กมกเป็นสะพานบุญในการมอบเงินจำนวนทั้งหมด สองแสน บาท จากของตน หนึ่งแสน ของเพื่อนเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสน และจะนำไปมอบให้ในวันที่ แปด กรกฎาคม โดยมอบให้คนป่วยและน้องอาสาที่รักษาอยู่ และอีก หนึ่งแสน บาทจะมอบให้กับครอบครัวของนักดับเพลิงที่เสียชีวิต และยังเผยอีกว่าจะพยายามหางบประมาณมาส่งมอบให้กับนักอาสาเพื่อที่จะได้มีเครื่องมือที่ระงับเหตุได้ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี หม่ำจ๊กมก สแลช เฟซบุ๊ก เพชรสหรัฐภาพแหล่งข้อมูลข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ